เหอข้างหลังเหรอ ผลักย่า อย่ามาดูถูกข้านะผลัก อะไร ฟึบผลัก ฉูเฟิงเจ้านั่นเป็นใครกันแน่นะแค่พลังวิญญาณระดับ8แต่สามารถกดดันติงโฉที่อยู่อาณาจักรกำเนิดวิญญาณระดับ2ได้เนี่ยนะดูเหมือนว่าแชมป์ในปีนี้จะต้องเป็นเขาแน่นอนเลยข้าไม่คิดเลยว่าฉูเฟิงจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ดูเหมือนว่าบางทีเขาอาจจะช่วยให้นครทองม่วงคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาก็ได้นะนี่เจ้าไม่ใช้เกาะทองที่แสนจะภูมิใจตอบโต้ข้าบ้างเลยเหรอทำไมถึงได้ถอยออกไปอยู่ได้ล่ะไอ้เจ้านี่มันยังไม่คู่ควรหรอกนะฟริงฝึบ ดาบนั่นสามารถตัดสายฟ้าของข้าได้อย่างนั้นเหรอลองดูอีกทีก็แล้วกันสายฟ้าสามผสาน เฮ้อเจ้ายังไม่เข้าใจอีกเหรอถึงแม้ว่ามันจะเป็นทักษะระดับ4แต่ข้าก็สามารถตัดมันได้อยู่ดีนั่นแหละนะ ดาบสีดำนั่นมันถูกสร้างจากแร่ไพนินมันสามารถตัดทักษะต่างๆได้แม้แต่ทักษะระดับ5ดาบนั่นทำจากแร่ไพนินอย่างนั้นเหรอแล้วทำไมติงโฉถึงได้มีมันล่ะและไม่ใช่แค่เล่มเดียวด้วยนะเขามีถึง2เล่มเลยด้วยหรือว่านั่นเจ้าเป็นอะไรข้ารู้ว่าเขาคือใคร หวานชิงนี่เจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับติงโฉเหรอในการสอบเข้าตำหนักพื้นที่หลักของสำนักหลิงหยวนของข้าได้มีศิษย์คนหนึ่งได้ฆ่าสัตว์อสูรที่อยู่อาณาจักรกำเนิดวิญญาณระดับ3ได้และได้เป็นศิษย์อันดับหนึ่งในการสอบศิษย์หลักในครั้งนั้นแต่เนื่องจากว่าตอนนั้นไม่มีใครได้เห็นหน้าเขาอย่างชัดเจนดังนั้นจึงไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมันยังเป็นปริศนาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่มีบางคนบอกว่าคนคนนั้นมีดาบไพนินถึง2เล่มอะไรนะติงโฉแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ สามารถฆ่าสัตว์อสูรที่อยู่ขั้นอาณาจักรกำเนิดวิญญาณได้แข็งแกร่งเกินไปแล้ว มันไร้ประโยชน์น่าดาบไพนินสามารถตัดทักษะระดับ4ได้ยกเว้นจะเป็นทักษะระดับ5ของจริงแต่ทักษะที่เจ้าใช้มันคือทักษะระดับ4ซึ่งมันไม่สามารถทำอะไรข้าได้เลยทักษะระดับ5อย่างนั้นเหรอขอบคุณที่เตือนข้า ฝึบงั้นดูนี่ซะทักษะระดับ5คันศรแปรเปลี่ยน หาแย่แล้วเพลง ฝึบ เป็นไปได้ยังไง เจ้าบอกว่าตราบใดที่เป็นทักษะระดับ5ดาบนั่นก็ไม่สามารถตัดได้ใช่ไหมงั้นเจ้าก็เอาทักษะระดับ5ไปกินก็แล้วกันสวรรค์นั่นมันทักษะระดับ5ฉูเฟิงสามารถควบคุมทักษะระดับ5ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอคนคนนั้นเป็นอัจฉริยะที่ทุกๆ100ปีจะเจอสักคนหรือเปล่าก็ไม่รู้สำนักมังกรฟ้าเปลี่ยนแปลงไปแล้วสินะที่สร้างอัจฉริยะขนาดนี้ขึ้นมาในอนาคตเขาจะต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนเลยนอกจากนั้นก็จะไม่มีใครกล้าเรียกพวกเขาว่าสำนักชั้น2อีกแล้วเขาเก่งเกินไปแล้วคนคนนี้แข็งแกร่งมากจริงๆไม่แปลกใจเลยที่คุณหนูซูลู่จะพูดแบบนั้นมันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกนะข้าว่าอย่าประมาทติงโฉจะดีกว่าเมื่อ1 ปีก่อนเขาเคยฆ่าสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งได้ข้าว่าเวลามันก็ผ่านมาแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะไม่พัฒนาขึ้นหวานชิงเจ้าหมายความว่ายังไงทักษะระดับ5ไม่ใช่แค่สำนักมังกรคามเท่านั้นที่ถ่ายทอดให้กับเหล่าศิษย์สำนักลิงหยุนของข้าก็ถ่ายทอดให้เช่นกัน ข้าเบื่อที่จะเล่นกับเจ้าเต็มทีแล้วข้าจะจัดการกับเจ้าซะเหอช่างรุนแรงยิ่งนักเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกสวรรค์นี่เขามาถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรกำเนิดวิญญาณระดับ2แล้วอีกนิดเดียวก็จะทะลวงแล้วแล้วทักษะนั่นมันคืออะไรกัน ดูนั่นสิบาดแผลของเขาก็หายไปแล้ว เป็นไปไม่ได้ เขาใช้ทักษะนั่นได้ยังไง แต่รูปแบบนั้นไม่ผิดแน่ ศิษย์หลักทุกคนต่างฝึกฝนทักษะนี้ แต่ไม่มีใครฝึกสำเร็จเลยสักคนเดียว แต่นี่เขาทำได้ยังไง หวานชิง นี่เจ้ารู้จักวิชานี้อย่างนั้นเหรอ มันคือทักษะระดับ 5 ที่ยากจะฝึกของสำนักลิงหยุน มันขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งที่สุดของทักษะระดับ 5 มันคือวิชาหมัดเจ็ดสังหาร